เพราะฉะนั้นตัวเราสำคัญที่สุดโดยเฉพาะความเสียสละ
แต่ที่นี่ไม่ เพราะว่าที่นี่เขาทำงานโดยเป็นทีม
ขอความช่วยเหลืออะไรผู้ใหญ่เขาก็จะเต็มที่ค่ะ
แต่มีผู้ใหญ่บ้านรัศมินคนนี้คนเดียวหมู่เจ็ดตำบลละหารอำเภอยี่งอนี่แหละ
ผมนายรัศมินนิติธรรมผู้ใหญ่บ้านกาเด็งหมู่เจ็ดตำบลละหารอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสและเป็นผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นขุนละหาร ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ก่อตั้งมาร่วมเวลา สิบสี่ ปีพร้อมกับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน หมู่บ้านของเราชื่อว่าหมู่บ้านกาเด็งซึ่งในอดีตหมู่บ้านกาเด็งเนี่ยจะแตกตัวออกมาจากหมู่บ้านละหารซึ่งอ่านอยู่ในยุคของการพัฒนาเส้นทางคมนาคมเมื่อก่อนจะใช้เส้นทางทางเรือแต่พอมีถนนตัดผ่าน หมู่บ้าน ฉะนั้นหมู่บ้านกาเด็งก็เลยแตกจากละหารซึ่งอยู่ห่างไกลจากถนน โดยนำของสอง ผู้นำด้วยกันนั่นคือชุมชนของเราโชคดีในอดีตมี ท่านขุนอยู่สองท่านด้วยกันนั่นคือยุคแรกก็คือขุนดารามันหลังจากนั้นก็เป็นขุนละหารซึ่งในช่วงนั้นก็ได้พาชาวบ้านส่วนหนึ่งออกมาอยู่ในบริเวณริมถนนในช่วงที่กำลังเดินกำลังสำรวจหมู่บ้านอยู่ปรากฏว่าในชุมชนของเรามีต้นไผ่สีเหลืองซึ่งภาษามาลายูเรียกว่าบูโลกาเดงหรือภาษาไทยเรียกว่าไผ่ไผ่สีสุก ซึ่ง ท่านขุนก็เลยได้ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าบ้านบูโลกาเดง พอนานๆเข้าคำว่าบูโลกาเดงเริ่มสั้นลงเป็นบ้านกาเดงกาเดงกาเดงเขียนด้วยคอระฆังซึ่งเป็นการเขียนและก็ออกเสียงยากสำหรับคนที่คนไทยที่พูดภาษาไทยเพราะฉะนั้น นานๆก็เลยเพี้ยนจากกาเดงเขียนด้วยคอระฆังมาเป็นกาเดงจนถึงทุกวันนี้ ขุนละหารก็เป็นคนที่มีประวัติศาสตร์ที่คนในชุมชนไม่เคยลืมเพราะว่าท่านเป็นผู้ก่อตั้งชุมชนหลังจากนั้นท่านยังได้รับแต่งตั้งเป็นขุนและก็ได้รับพระราชทานกระบี่พระราชทาน ในยุคของรัชกาลที่ห้าชาวบ้านเรามีความภาคภูมิใจในชุมชนของเรายังเก็บกระบี่พระราชทานของท่านไว้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นขุนละหารจนถึงทุกวันนี้เราก็จะต้องเป็นผู้นำทุกๆด้านให้กับชาวบ้าน เพราะว่าเราคือแบบอย่างโดยเฉพาะเด็กๆที่จะเติบโตขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นผู้นำแบบอย่างที่ดีไม่ว่าทางด้านศีลธรรมจริยธรรมหรือการประกอบอาชีพหรือแม้แต่การศึกษาเราก็จะต้องทำตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้กับเด็กๆว่าถึงแม้เราจะเป็นผู้ใหญ่แต่เราก็จบการศึกษาระดับปริญญาโทมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มอปัตตานีนะครับจบปริญญาโทก็ได้ได้รับนักศึกษาดีเด่นสองปีซ้อนในด้านการพัฒนาสังคมตลอด ในการศึกษาสองปีที่ผ่านมาสารานิพนธ์ของตัวเองก็ได้เกิดประโยชน์ขึ้นมาต่อสังคมนั่นคือเรื่องว่าวบรามัสซึ่งเป็นว่าวที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อนจนเป็นว่าวที่มีคนรู้จักและก็สร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอสายบุรีจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าจะเข้าเป็นหลักสูตรในการศึกษาของ นักเรียนเทศบาลสายบุรีและก็ครูภูมิปัญญาและก็ทายาทก็ได้รับรางวัลระดับประเทศและก็ได้รับรางวัลมากมายและก็มีการต่อยอดสู่การสร้างสรรค์เป็นศิลปะเป็นเสื้อผ้าเป็นอะไรต่างๆและที่ล่าสุดปีนี้เราจะได้แสดงระดับนานาชาติคือไปแสดงที่ประเทศอิตาลี
ที่ผ่านมาตั้งแต่ รัศมินเป็นผู้ใหญ่บ้านมาเนี่ย มีความ กระตือรือร้น มีความเอาใจใส่ในเรื่องนี้เป็นอย่างมากก็คือการเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเองเพื่อ เสริม ในการปฏิบัติหน้าที่ให้สำเร็จรุ่ล่วง อย่างมีประสิทธิภาพทั้งนี้อย่างที่ผมได้พูดถึงว่าคนเราจะทำงานดี มีผลงานต้องมีความรู้
หมู่บ้านเราเนี่ยจะมีสองชุมชนด้วยกันนั่นคือชุมชนบ้านกระแปและก็ชุมชนบ้านกระเดงแต่ละชุมชนเราก็แบ่งโซนการปกครองเราจะมีผู้ช่วยอยู่เจ็ดคนด้วยกันรวมถึงปรสเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งโซนการปกครองเพื่อง่ายเพื่อ จะจุดใหญ่เป็นจุดเล็กเวลาเกิดปัญหาในชุมชนอะไรต่างๆเราจะรู้ว่าโซนนี้ใครรับผิดชอบแล้วก็เวลาแก้ไขปัญหาก็โซนนี้ใครเป็นผู้รับผิดชอบ
อย่างกรณีอุทกภัยที่เนี่ยเพิ่งมาหมาดๆเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยผมอยู่กรุงเทพผู้ใหญ่บ้านโทรศัพท์มาบอกว่าช่วยประสานทางทางราชการหน่อยไม่ว่าจะเป็นปภป้องกันฝ่ายพลเรือนไม่ว่าจะเป็นอำเภอหรือหน่วยงานอื่นเพราะมีเยาวชนในพื้นที่ห้าคนที่ลอยน้ำไปติดอยู่กับต้นไม้คือแกเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ให้ไปช่วยเหลือเด็กที่ลอยน้ำมาจนกระทั่งปลอดภัยทั้งห้าคน นี่คือคือผลงานของผู้ใหญ่ล้วนๆเลยผลงานของผู้ใหญ่ล้วนๆนอกจากนั้น ในวันแรกที่น้ำท่วมผู้ใหญ่ก็เลยคุยกับทางผู้ใหญ่บ้านและก็ผู้ช่วยรวมทั้งทีมงานอื่นๆให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยทำข้าวกล่อง แจกทุกบ้าน ทำข้าวกล่องแจกทุกบ้าน เพื่อให้ชาวบ้านได้กินมีกำลังใจต่อสู้กับภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นวันนั้นผู้ใหญ่บ้านทำทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย กล่องแล้วก็ เงินทุน ไม่ใช่เงินราชการเป็นเงินส่วนตัวของผู้ใหญ่ แล้วก็มีผมช่วยแจมด้วยเล็กน้อยแต่ว่าหลักๆแล้วผู้ใหญ่โดยที่ เสียสละทรัพย์สินของตัวเองเพื่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ นอกเหนือจากนั้นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเอาใจใส่แม้กระทั่งพี่น้องที่อยู่ห่างไกลที่เกิดภัยพิบัติอย่างเช่นที่ในเขตอำเภอรือเสาะผู้ใหญ่บ้านก็ไปอำเภอจะแนะ ผู้ใหญ่บ้านก็ไปท่านผู้ใหญ่บ้านก็เอาเสื้อผ้า เอาอาหารเอาอะไรต่างๆไปแจกจ่ายใช้ทรัพย์สินของตัวเองทั้งหมด
ในชุมชนของเราเมื่อเกิดภัยไม่ว่าอุทกภัยอาคีภัยหรือว่าวาตภัยเพราะฉะนั้น โครงการการบรรเทาครั้งแรกเช่นอุทกภัยที่ผ่านมาเราก็ครั้งแรกก็ช่วยเหลือชาวบ้านครั้งที่สองก็คือทำข้าวกล่องส่งให้ชาวบ้านพอน้ำลดเราก็ได้รับถุงยางชีพจากรัฐบาลหรือจากอบต.มอบเสร็จเราก็ยังมีโครงการที่บอกว่าในชุมชนเราจะมีโครงการมือบนช่วยมือล่างไม่ว่าจะเป็นช่วงของโควิดที่ผ่านมาหรือช่วง อุทกภัยครั้งนี้หรือเกิดเหตุต่างๆในชุมชนของเราเราได้รวบรวม สิ่งของบริจาคจากคนมือบนในชุมชนผ่านคณะกรรมการหมู่บ้านของเราเพื่อแบ่งให้กับ ชาวบ้านอย่างเท่าเทียมกันเรามามอบของที่ศูนย์กลางเราครึ่งหนึ่งแล้วก็ที่เหลือเราก็ไม่อยากให้ชาวบ้านลำบากเราก็เลยออกแจกจ่ายให้ครบทุกหลังคาเรือนเราจะได้เก็บตกอันไหนที่ตกเราก็จะได้เสริมให้มันครบทุกหลังคาเรือนแล้วก็จะได้สัมผัสถึงปัญหาว่ายังมีปัญหาอะไรอีกไหมที่ชาวบ้านยังยังต้องการให้เราช่วยเหลือ
ในส่วนของผู้ใหญ่บ้านก็เป็น คนสำคัญคนหนึ่งที่ว่ามา support มาให้กำลังใจทุกๆสัปดาห์ที่มีการแล้วแต่กิจกรรมอะไรครับผู้ใหญ่บ้านจะมีส่วนส่วนร่วมตลอด ในในการดูแลมัสยิดถึงแม้ว่าวันสองวันที่ผ่านมาน้ำท่วมเข้าในมัสยิดผู้ใหญ่บ้านก็จะมาดูแลในมัสยิดจะยกตู้ยกอะไรพร้อมกับชาวบ้านพร้อมกับอิหม่ามมาทำความสะอาด
วันประชุมล่าสุดนั้นเราคุยเรื่องของการบรรเทาภัยหลังจาก อุทกภัยนะฮะอุทกภัยครั้งนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่ทุกคน ชุมชนของเราถึงแม้จะไม่ประสบอุทกภัยมากเหมือนกับที่อื่นๆแต่ก็พอใช้ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมี ขวัญกำลังใจและก็การฟื้นฟูหมู่บ้านของเราหลังจากสภาวะน้ำท่วมว่าเราจะฟื้นฟูโดยเฉพาะศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าพืชไร่ของชาวบ้านและก็สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านที่ จมไปกับน้ำ
จิตอาสากลุ่มสตรีประจำหมู่บ้าน รักษาความสะอาดมัสยิด สัปดาห์ละสองวันก็คือวันจันทร์วันจันทร์กวาดอย่างเดียวพอวันวันศุกร์แล้วก็ทั้งกวาดทั้งม็อบ พื้นที่ภายในมัสยิดทำความสะอาดมัสยิดกลุ่มสตรีนี้จะมีการ เรียนอัลกุรอานก็คือวันจันทร์กับวันอังคารช่วงบ่ายหลังจากละหมาดดูรีเสร็จแล้วก็จะมารวมตัวกันตรงนี้สามสิบกว่าคนในความสามัคคีของชุมชนระหว่างผู้ใหญ่บ้านกับอิหม่ามนี้ถือว่า เยี่ยมเพราะว่าที่นี่เขา ทำงานโดยเป็นทีม
วันนี้เรามาทำความสะอาดที่มัสยิดบ้านกาเด็งคือมันจะมีวันจันทร์กับวันศุกร์คือตัวอิหม่ามไม่ได้บังคับ คือความสมัครใจของที่ผู้จะทำนั่นแหละ
ส่วนในเรื่องศิลปะวัฒนธรรม ผู้ใหญ่บ้านนะนะรัศมินให้ความสนใจเป็นพิเศษศิลปะวัฒนธรรมถ้าคนพูดสมัยใหม่ก็คือเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ก็คือพลัง ละมุน พลังละมุนที่สามารถจะสร้างอะไรดีๆในสังคมไม่ว่าจะเป็นความสงบเรียบร้อยความสมัครสมานสามัคคีของคนในหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านเองก็พยายามเสียสละโดยการจัดให้มีพิพิธภัณฑ์ของตัวเองคือตรงนั้นสามารถเรียนรู้เรื่องอดีตปัจจุบันและก็อาจจะ คิดไปถึงอนาคต
หมู่บ้านของเราจะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในรูปแบบคืออปปนะครับหลังจากที่เราประชุมที่อำเภอมาแล้วเราก็จะเรียกกรรมการหมู่บ้านเพื่อนำข้อมูลข่าวสารของทางราชการมาขัดเกลาในกระบวนการของ หมู่บ้านอาสาหรือว่ากรรมการหมู่บ้านของเราเนี่ยสู่การที่จะ แก้ไขปัญหาหรือ ข้อราชการต่างๆที่รัฐ ผ่านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็สู่ประชาชนต่อไปงานอาสาก็มีภัยต่างๆที่เกิดขึ้นเราก็จะมีกลุ่มอาสาจัดตั้งขึ้นมาทันทีนั่นคือกลุ่มมือบนช่วยมือล่างแล้วก็กลุ่มอาสาตามเทศกาลเช่นวันฮาริรายอวันกุรบานเราก็จะมีกิจกรรมแจกเนื้อกุรบานทุกๆหลังคาเรือนในบ้านเราไม่ว่าคนจนหรือว่าคนรวยจะได้รับประทานเนื้อกันทุกคนทุกปีนะครับแล้วก็จิตอาสาการพัฒนาหมู่บ้านเราจะร่วมพัฒนาหมู่บ้านอย่างน้อยเดือนละครั้งเพื่อความสวยงามความเป็นระเบียบเรียบร้อยงานอาสาจริงๆแล้วคณะทำงานของผู้ใหญ่เองหรือว่ากรรมการหมู่บ้านหรือจิตวิญญาณของพวกเราเนี่ย มันอยู่ในจิตวิญญาณของความเป็นอาสาแล้วมันเกิดขึ้นอัตโนมัติเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาเราไม่สามารถที่จะเห็นสิ่งที่ เกิดขึ้นได้โดยเราไม่มีสามัญสำนึกมาก่อนเพราะฉะนั้นจิตอาสาจะอยู่ในสามัญสำนึกพวกเรามาตลอดการเป็นผู้ใหญ่บ้านตลอด สิบสี่ ปีที่ผ่านมาเมื่อเกิดเหตุการณ์ง่ายๆเช่นเราอยู่ริมถนนใหญ่เมื่อมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น จิตของพวกเราและทุกคนแล้วจะต้องรีบออกมาเพื่อช่วยเหลือ ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและก็กั้นเส้นทางจราจร
งานอื่น ที่เป็นตัวชี้วัดว่าผู้ใหญ่บ้านนี่ คนนี้นะรัศมินนี่มีความสำคัญจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรม เรื่องสมุนไพรก็พยายามที่จะเสาะแสวงหาไม่ว่าจะเป็นสมุนไพร จาก คนอัสลี โดยท่านก็พยายามไปเสาะหาไปคบหาสมาคมกับบุคคลเหล่านั้นเสาะหา สมุนไพรที่คนในอดีตนะพูดถึงอดีตอดีตที่คนในอดีตใช้ปัจจุบันมีการช่วยเหลือคนที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระดูกและเรื่องอื่นๆโดยท่านผู้ใหญ่คนนี้อาสารับพาไปหาหมอที่อินโดนีเซียอันนี้มันเป็นเรื่องที่คนอื่นยังไม่ทำผู้ใหญ่บ้านในประเทศไทยนี้ไม่มีใครทำแต่มีผู้ใหญ่บ้านรัศมินคนนี้คนเดียวหมู่เจ็ดตำบลละหารอำเภอยี่งอนี่แหละคนอื่นเขาไม่ทำไม่สามารถทำได้ด้วย
เพราะว่าในทุกๆปีก็มีคือเด็กนั้นมันเกินเกินโควต้าที่เราตั้งไว้ทุกปีเวลาเราจัดกิจกรรมเวลาเราขอความช่วยเหลืออะไรผู้ใหญ่เขาก็จะ อ่าเต็มที่ค่ะ
ตอนนี้ผมก็เป็นปราชญ์คนหนึ่งในชุมชนในเรื่ององค์ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรอัสลีซึ่งคนอัสลีหรือว่าคนซาไกที่อาศัยอยู่ในป่านั้นยากที่เขาจะถ่ายทอดองค์ความรู้และก็ใกล้ชิดกับคนในเมืองซึ่งเรามีโอกาสได้เข้าไปช่วยเหลือพวกเขาจนพวกเขา ไว้ใจเราและก็ ยอมที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ที่พวกเขาอาศัยอยู่ในป่าเป็นพันๆปีโดยเฉพาะในการใช้สมุนไพรในการรักษาโรคเพราะฉะนั้นผม ได้เรียนรู้กับพวกเขาและก็พวกเขาก็ได้บอกสูตรต่างๆในการผสมสมุนไพรเพื่อ แบ่งปันให้กับคนเมืองได้ใช้ จน เราได้รักษาผู้คนมากมาย หายจากอาการป่วยและก็ตอนนี้จนเป็นที่ยอมรับเราก็ได้ร่วมทำวิจัยกับคณะแพทย์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์หรือว่ามนรซึ่งอยู่ในช่วงของงานวิจัยหลังจากนั้นเราก็ได้จัดตั้งศูนย์วิสาหกิจชุมชนแปรรูปสมุนไพรโต๊ะในแบบอัสลีขึ้นมาในชุมชนเราก็ดึงกลุ่มชาวบ้านมาเป็นกลุ่ม ในรูปแบบของวิสาหกิจนำชาวบ้านที่รายได้น้อยมาล้างสมุนไพรมาบรรจุสมุนไพรเพื่อเสริมรายได้ในชุมชนปัจจุบันนี้เรามีรายได้เข้าในชุมชนของเราแล้วก็มีผู้คนเข้ามาในชุมชนของเราทุกๆวันเพื่อที่จะมาซื้อสมุนไพรเพื่อนำไปรักษาโรคสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคนยากไร้คนที่มีรายได้น้อยในชุมชนจำนวนไม่น้อยในแต่ละเดือน
Wak anak sekolah พอถึงเวลา anak nak bayar gapo-gapo kan sekolah dia ke. Ha, kita ambil duit hasil hak ni lah. Ha. Duk boleh anak nak beli gapo-gapo nak cak hak lebih pada hak, hak ทุนครู ke. Ha, kita เพิ่ม hak ni eh. Tambah tambah tambah. Ha, anak ngaji duk mo neng dua orang ke. Tapi duk duk ke hak ni eh. Hasil hari-hari. Ha, รายได้ duk tak ada muka lain. Kerja lain tak ada. Duk tunggu hak ni je. Boleh duk. ก็คือว่า apa boleh duduk lah makan pun jadi tak itulah anak sekolah pun boleh bui.
โครงการสัจจะครัวเรือนวันละบาทเพื่อเด็กกำพร้าและผู้ด้อยโอกาสในชุมชนเนี่ยผมจัดตั้งตั้งแต่ผมเริ่มเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเพราะว่าในศาสนาอิสลามเองก็ให้ความสำคัญต่อการดูแลเด็กกำพร้าและก็ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสเราทุกๆเดือนเราจะมีการเก็บเงินออมของชาวบ้านคนละวันละบาทถ้าห้าครัวเรือนก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพื่อเข้ากองทุนของเราเราก็จะมอบให้กับเด็กกำพร้าทุกปีปีหนึ่งก็ประมาณ สองถึงสาม ครั้งปีหนึ่งเด็กกำพร้าจะได้รับเงินจากกองทุนนี้ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทถึง สามพัน บาททุกปีแล้วก็อย่างผู้ด้อยโอกาสหรือว่าผู้ป่วยผู้ติดเตียงอะไรต่างๆพวกนี้เราก็จะมีถุงยางชีพแล้วก็จะมีเงินไปแจกจ่ายในช่วงของเทศกาลเช่นรอมฎอนหรือว่าเทศกาลเมาลิดอะไรต่างๆเราก็จะมีกองทุน พวกนี้อยู่เพื่อที่จะดูแลให้ครอบคลุมถึงผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้และก็ผู้พิการและก็ เด็กกำพร้าสำหรับด้านเศรษฐกิจแล้วในชุมชนของเราจะโชคดีมากแม่ๆของเรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในชุมชนยังคงสืบสานทำขนมโบราณอยู่ทุกวัน เพราะว่าเราจะมีพ่อค้าคนกลางในชุมชนของเรารวบรวมขนมโบราณแล้วก็นำไปขายที่ตลาดสดในจังหวัดนราธิวาสทุกเช้าแล้วก็เรามีร้านค้าในชุมชน รถขายปลาตลอดจนเราจะมีตลาดนัดวันศุกร์ในชุมชนของเราแล้วก็เวลามีแขกมาเยี่ยมพิพิธภัณฑ์เราก็จะนำขนมของแม่ๆในชุมชนต้อนรับแขก เลี้ยงแขกทั้งหมดเป็นเศรษฐกิจอันดับสองรองลงมาจากการตัดยางหรือว่าการทำสวนปาล์มเพราะฉะนั้นในช่วงที่ฝนตกหรือว่าพืช เศรษฐกิจตกต่ำในเรื่องของยางพาราแต่แม่ๆของเราที่นี่ก็ยังอยู่ได้เพราะว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงสืบสานทำขนมโบราณตรงนี้อยู่ในชุมชนของเรานอกจากจะมีกลุ่มขนมโบราณแล้วเราก็ยังมีกลุ่มภูมิปัญญาที่เราสามารถขายผ่านพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นขุนละหารนั่นคือกลุ่มที่ดักนกคุ้ม ซึ่งสานด้วยย่านลิเภาและก็แกะสลักไม้ที่สวยงามและก็มีกลุ่มอนุรักษ์ผ้าปลางิงซึ่งเป็นผ้าโบราณของชาวมาลายูที่นี่แล้วก็กำลังจะสูญหายจากนั้นก็ยังมีในชุมชนของเรามีศูนย์ตัดเย็บในชุมชนและก็เราจะส่งตัดเย็บชุดมาลายูแล้วก็จะมาจำหน่ายที่พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นขุนละหารโครงการเร่งด่วนของรัฐก็จะลงมาชุมชนตลอดเวลาอย่างเช่นปีที่ผ่านมาเราก็มีโครงการไทยดีซึ่งเราก็มีความภาคภูมิใจในตำบลละหารเราสามารถชนะเลิศอำเภอจัดแข่งขันเพื่อกระตุ้นให้กับพวกเราได้มีพลังในการทำงานตำบลละหารก็เป็นตำบลที่หนึ่งในระดับอำเภอเราได้รับความร่วมมือเสมอมาจากชาวบ้านเวลามีโครงการเร่งด่วนลงสู่ชุมชนเช่นโครงการไทยดีซึ่งจะมีประโยชน์ต่อชาวบ้านในเรื่องของการสื่อสาร รวมกับข้อมูลข้อมูลข่าวสารโดยข้อมูลของชาวบ้านจะอยู่ในโทรศัพท์เวลาเดินทางไปไหนก็สามารถที่จะนำข้อมูลที่อยู่ในโทรศัพท์นี้แสดงต่อเจ้าพนักงานได้เพราะฉะนั้นเราก็ให้ความสำคัญไทยดีโดยการเราประชาสัมพันธ์ในวันศุกร์ก่อนละหมาดวันศุกร์แล้วก็ตามเสียงตามสายหลังจากนั้นเราก็นัดทางทีมงานอำเภอลงมาในชุมชนของเราและก็ในโรงเรียนที่อยู่ในชุมชนของเราด้วยเอกสารทรัพย์สินในชุมชนเราก็มีทรัพย์สินที่เกี่ยวกับเป็น สถานเช่นมัสยิด กูโบและก็เป็นในรูปแบบของทรัพย์สินเรื่องของที่ดินที่ยกให้กับมัสยิดโดยส่วนใหญ่ทรัพย์สินพวกนี้ก็จะอยู่ที่โต๊ะอิหม่ามหรือว่าเก็บไว้ที่มัสยิดเราจะมีหลักฐานในเรื่องของโฉนดในเรื่องของเอกสารต่างๆเก็บไว้อยู่ที่นั่นรายรับรายจ่ายก็จะมีในเรื่องของเงินตลาดนัดชุมชนและก็จะมีเงินของมัสยิดที่มีการบริจาคให้ทุกๆวันศุกร์ยาเสพติดก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ทุกคนต่างเจอปัญหาเรื่องนี้นะครับแล้วก็ถัดมาเราก็จะมีกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงพวกนี้เราก็จะต้องแบ่งโซนเหมือนกับเราแบ่งโซนผู้ช่วย ตามโซนต่างๆให้เป็นคนที่สอดส่องดูแลพฤติกรรมของเด็กเพราะฉะนั้นทางเขตผู้ช่วยจะต้องสอดส่องดูแลหากปรากฏว่ามีการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเราจะต้องเรียกผู้ปกครองมา หลังจากนั้นก็จะมีผู้เสพผู้เสพเราก็ถ้าพ่อแม่ยินยอมให้เราบำบัดยาเสพติดเราก็จะพาไปบำบัดยาเสพติดถ้าวันไหนต้องใช้กำลังเราก็ต้องใช้กำลังถ้ากำลังเราไม่พอเราก็อาจจะขอเพิ่มจากหน่วยงานต่างๆเข้ามาแล้วก็มีผู้ขายผู้ขายถ้าเรารู้ว่ามีผู้ขายเราก็จะใช้กฎหมายของราชการและก็ฮุกกมปากัดในหมู่บ้านของเราเราก็จะเรียกมาตักเตือนก่อนถ้าไม่เชื่อฟังอีก สองสาม ครั้งเราก็จะต้องใช้ดำเนินการตามตามกฎหมายเพื่อให้หยุดกระบวนการขายยาเสพติดในชุมชนแล้วก็ยังมีกลุ่มเป้าหมายหนึ่งที่เราจะต้องดูแลนั่นคือกลุ่มจิตเวชหลังจากที่จะผู้ป่วยติดยาเสพติดนานๆก็จะเป็นผู้ป่วยทางจิตเพราะฉะนั้นเราจะต้องติดตามผู้ป่วยจิตเวชประมาณ สองสาม คนในหมู่บ้านของเราให้ได้รับยาสม่ำเสมอได้รับการฉีดยาสม่ำเสมอแล้วก็ผู้ใหญ่ก็จะค่อยให้กำลังใจเกิดการคลุ้มคลั่งขึ้นมาเนี่ยบางทีเราก็จะต้องใช้กำลังเพื่อจับและก็นำส่งไปที่โรงพยาบาลผู้ป่วยคนไหนเป็นผู้ป่วยจิตเวชเราก็จะมีบัญชีรายชื่ออยู่ในหมู่บ้านเราก็จะมีทางอสมไปติดตามแล้วก็ผู้ใหญ่จะไปเองอ่านี่ก็เป็นคนหนึ่งในเยาวชนของเราที่มีปัญหาในเรื่องของจิตเวชอยู่ก็เหมือนเป็นเพื่อนกัน
ครับ
นะเพื่อที่ให้เกิดความไว้ใจกันว่า
ครับ
ทานยาหรือยังมีการอาการเป็นยังไงบ้างก็จะมีการซักถามตลอดเวลาจะกินยาวันหนึ่งกี่ครั้ง
หนึ่งครั้งครับ
หนึ่งครั้งก่อนนอนก่อนนอน
ปอนองครับ
แล้วก็ผู้ใหญ่นี่เป็นยังไงบ้างในการดูแลมีซีที่ผ่านมา
เป็นคนดีครับ ถึงแม้จะเป็นผู้ป่วยจิตเวชผู้ใหญ่เองไม่เคยทอดทิ้งเราจะมาถามไถ่เราตลอดเวลาครับ
ก็เราก็ต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับต้องอาศัยต้องพึ่งพากันนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นระบบไกล่เกลี่ยในหมู่บ้านเราก็จะเชิญพวกเขามาไกล่เกลี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของที่ดินมักส่วนใหญ่เราจะเจอกันถ้าไม่ลงตัวถึงการไกล่เกลี่ยขั้นต่อไปเราก็จะเชิญทางที่ดินลงมาสำรวจตามโฉนดที่ที่ที่มีวางไว้ถ้ายังไม่ลงตัวอีกก็จะต้องส่งดำเนินคดีตามกฎหมายก็จะมีการทำเอกสารเก็บไว้บันทึกในชุมชนเกี่ยวกับข้อพิพาทต่างๆเป็นแฟ้มเราก็จะต้องมีแผนแผนพัฒนาชุมชนแผนพัฒนาชุมชนเนี่ยเกิดจากประชาชนในชุมชนของเรา เกิดจากการกรรมการหมู่บ้านหรือว่าผู้ช่วยแต่ละโซนเนี่ยรับปัญหาจากชาวบ้านแล้วก็นำเสนอสู่กระบวนการของกรรมการหมู่บ้านแล้วก็เราจะนำปัญหานี้สู่ประชุมสภาสันติสุขซึ่งจะเราจะจัดระดับตำบลทุกเดือน อันไหนที่แก้ไขปัญหาได้เราก็จะแก้ปัญหาผ่านกระบวนการสภาสันติสุข อันไหนที่แก้ปัญหาไม่ได้เราก็จะมาประชุมในแผนปีของเราโดยในแผนปีเราก็จะต้องบูรณาการประชุมระหว่างอบตระหว่างอำเภอ ที่จะใส่ปัญหาพวกนี้เข้าไปในแผนโดยโดยแผนบางทีเราต้องใช้งบประมาณเพราะฉะนั้นมันต้องเข้าไปในแผนในชุมชนของเราไม่มีโครงการพระราชดำริแต่เราน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเรามีศูนย์วิสาหกิจชุมชนที่บูรณาการกับ เศรษฐกิจพอเพียงเพราะว่าสมุนไพรเนี่ยจะต้องใช้ จากเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนโดยเฉพาะเรามีโครงการในการ ปลูก ขิงแดงซึ่งเราแจกจ่ายพันธุ์ให้กับทุกหมู่บ้านแล้วก็นำขิงแดงสู่วิสาหกิจชุมชนและก็ตอนนี้เราเริ่มมีการทำโครงการนาร้างฟื้นฟูนาร้าง สองปีที่ผ่านมาเราได้ฟื้นฟูจำนวนหนึ่งแล้วแล้วก็คิดว่าปีต่อไปเราจะเพิ่มจำนวนของนาร้างแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของพืชไร่แล้วก็จะมีคนนอกชุมชนมาเรียนรู้ที่ศูนย์วิสาหกิจและก็ศูนย์สมุนไพรชุมชนของเราตลอดเวลาซึ่งจะเป็นศูนย์หนึ่งเพื่อจุดประกายให้ชาวบ้านขยันและก็ต่อยอดและก็น้อมนำถึงปรัชญาเหล่านั้นกลับ ไปใช้ในชีวิต ของชุมชนของเราซึ่งสอดคล้องกับวิถีของมุสลิมของเราที่จะต้องประหยัดอดออมและก็ ปราศจากสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยเข้าสู่ร่างกายของเราเรื่องของสาธารณสุขหรือว่าสิ่งแวดล้อมในชุมชนมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องให้การดูแลเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสาธารณสุขมันเป็นปัจจัยสี่ของชาวบ้านของเราเราก็จะมีการประสานจากสาธารณสุขมาพ่นยุงลายในชุมชนของเราทุกไตรมาสที่ทางสาธารณสุขเขาได้กำหนดไว้นะครับแล้วก็เราจะมีการแยกขยะเป็นโครงการแยกขยะที่รัฐบาลนำร่องให้กับเราในช่วงปีที่ผ่านมาเราก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านรู้จักการแยกขยะไม่ว่าขยะเปียกที่สามารถนำไปรีไซเคิลเป็นปุ๋ย ขยะแห้งและก็ขยะมีพิษเราก็จะลงไปสอนชาวบ้านในแต่ละบ้านเพื่อให้สิ่งแวดล้อมในชุมชนของเราดีขึ้นความปลอดภัยของชาวบ้านและทรัพย์สินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะทำยังไงให้ชาวบ้านได้นอนหลับอย่างเต็มอิ่มนอนหลับอย่างสบายโดยไม่วิตกกังวลนะครับเพราะฉะนั้น การตั้งจุดชรบนอกจากเราจะสกัด สิ่งที่จะเข้าสู่ในหมู่บ้านของเราแล้วไม่ว่าจะเป็นด้านความมั่นคงหรือว่ายาเสพติดหรือว่าต่างๆเนี่ยที่สิ่งที่จะไม่ดีเข้าในชุมชนเรามีทีมชรบ แล้วก็ทีมชรบหรือว่าทีมของผู้ใหญ่บ้านพร้อมที่จะประสานสี่ฝ่ายตลอดเวลาเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาในชุมชนเวลาเกิดเหตุหรือแม้แต่ หมู่บ้านใกล้เคียงเกิดเหตุก็สามารถที่จะประสานผ่านอำเภอและก็ผ่านทีมงานของเราเพื่อมาช่วยกันสกัดกั้นสิ่งที่จะไม่ดีเข้าในสู่ตำบลของเราและก็ที่สำคัญเราสร้างกำแพงใจซึ่งเป็นกำแพงของคนในชุมชนของเราให้มีความไว้วางใจกับเราเมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยชาวบ้านจะเป็นคนบอกเราไม่ใช่ว่าซ่อนเรื่องปัญหาเพราะฉะนั้นการสร้างกำแพงใจเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะป้องกันชุมชนของเรามากกว่าอาวุธที่พวกเราถือ ครับพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นขุนละหารผมก็สร้างขึ้นมาพร้อมๆกับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าคิดว่าเรื่องวัฒนธรรมเป็นเรื่องละเอียดอ่อนโดยเฉพาะคนที่นี่จะมีเรื่องของวัฒนธรรมและก็ศาสนาอยู่ในนั้นด้วยถ้าให้คนที่ไม่ใช่พื้นถิ่นเล่ามันจะเพี้ยนเพราะฉะนั้นผมเลยอาสาคิดว่าเราควรที่จะตั้งพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาเองเป็นคนบอกเล่าเองมันจะได้ถูกต้องและก็จะได้สร้างความสันติสุขให้อยู่ร่วมกันโดยเฉพาะในสังคมพหุวัฒนธรรมโดยเฉพาะตำบลละหารเราเนี่ยมีชุมชนไทยพุทธอยู่หนึ่งชุมชนซึ่งอยู่ร่วมกันมาเป็นร้อยปีตลอดสิบสี่ปีที่ผ่านมามีทั้งนักศึกษาคนต่างต่างประเทศและก็ในประเทศมากมายที่มาเรียนรู้ที่นี่และก็เราก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้คนทั่วไปมากมายนะครับก็วัฒนธรรมยุคใหม่เนี่ยมันสามารถสร้างสรรค์สามารถสร้างรายได้สามารถสร้างรายได้สู่ชุมชนสามารถสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศเพราะฉะนั้นผมจะมีขบวนแห่ทางวัฒนธรรมเราเป็นคนจุดประกายขบวนแห่ช้างที่ยิ่งใหญ่จนเป็นที่ยอมรับถึงประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียเวียดนามเคยมาร่วมงานกับเราและก็ชาวบ้านเรามีความภาคภูมิใจทุกปีที่ได้ร่วมจัดงานวัฒนธรรมต้อนรับผู้คนมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาในชุมชนของเราให้เด็กรุ่นใหม่ได้สามารถที่จะต่อยอดองค์ความรู้ในเรื่องวัฒนธรรมของเราไม่ให้สูญหายไปกับกาลเวลาโดยเฉพาะกลุ่มทหารพรานใหม่ที่จะมาอยู่ที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยส่วนใหญ่แล้วผมจะเป็นวิทยากรเพื่อให้ทุกคนได้รู้จักพื้นที่ที่นี่ก่อนเราจะต้องนำองค์ความรู้ที่เรามีอยู่ในตัวเนี่ยผ่านสื่อให้คนสมัยใหม่ได้ได้รับรู้มากขึ้นเพราะฉะนั้นผมก็เลยเป็นยูทูบเบอร์ขึ้นมาเพื่อที่จะนำองค์ความรู้ที่อยู่ในตัวและก็องค์ความรู้ที่อยู่ในรอบๆตัวเราโดยเฉพาะในเรื่องของ ความสวยงามของพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้กับผู้คนที่อยู่ต่างถิ่นต่างประเทศได้เห็นและก็ได้เข้ามาเที่ยวและก็ได้มาชิมลิ้มลองอาหารต่างๆไม่ว่าจะออกไปที่ไหนก็จะมีคนทักทายและก็รู้จักจนถึงทุกวันนี้ก็จะมีทั้งในและก็ต่างประเทศสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดในเป็นความเป็นผู้ใหญ่บ้านนั่นคือเราสามารถที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเร่งด่วนกระทัน นั้นณเวลานั้นโดยสามารถที่จะช่วยเหลือชาวบ้านไม่ว่าชาวบ้านจะเดือดร้อนในสิ่งต่างๆเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้โดยเร็วและก็เห็นความสุขของชาวบ้านนั่นคือสิ่งที่เราประทับใจมากที่สุดครับในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่บ้านโดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านอยู่ในวาระหกสิบปีเพราะฉะนั้นตัวเราสำคัญที่สุดโดยเฉพาะความเสียสละ เราประการแรกเสียสละเนี่ยเราจะต้องเสียสละทั้งความคิดเสียสละทั้งแรงกายแรงใจและก็เงินทองของเราพร้อมที่จะเสียสละเพื่อกับชาวบ้านพร้อมที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชาวบ้านพร้อมที่จะเติมเต็มองค์ความรู้ให้กับเราอยู่ตลอดเวลาเพื่อสามารถพัฒนาโลกใหม่ๆการศึกษาใหม่ๆให้มีความเสียสละก่อนครั้งแรกที่เสียสละที่พร้อมที่จะให้กับชุมชนเพราะฉะนั้นการยืนระยะยาวเป็นสิ่งที่ยากกว่าที่เราจะชนะการเลือกตั้งอีกเพราะฉะนั้นใจเราตัวเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะชี้วัดกับชาวบ้านว่าเรามีความจริงใจเรามีความเอาใจใส่ชาวบ้านขนาดไหนตลอดการดำรงตำแหน่งของเราเพราะฉะนั้นสปีดของเราก็จะต้องคงที่และก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเพื่อเป็นที่เราจะได้อยู่ในใจของชาวบ้านตลอดไปถึงแม้ว่าเราจะหมดวาระในตำแหน่งของผู้ใหญ่บ้าน